ข้าพเจ้าเห็นหลักฐานเช่นนั้นแล้ว ก็ขนลุก ดีใจที่ได้ช่วยชีวิตมนุษย์ไว้อีกผู้หนึ่ง ข้าพเจ้าสบายใจมาก โอ้ยญาติพี่น้องท่านสาธุชนยังไม่เจอนะบอกว่าจะตายแบบผีไม่มีญาติยังไม่ถึงญาติพี่น้อง วันนี้จะถึงหรือเปล่านะเราก็ผมว่าจะเอาให้ถึงนะครับ เพราะว่าไม่มีผู้ที่จะมาพูดหลังผมนี่ไม่มา ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้พักเลย หลังจากที่เพื่อนผู้นั้นกลับไปแล้ว ได้เล่าเรื่องนี้ให้ช่วย ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนผู้นั้นให้ภรรยาฟัง ภรรยาข้าพเจ้าพลอยดีใจด้วย และเมื่อเล่าถึงกิริยาของเพื่อนที่แสดงความดีใจ แกก็เลยพลอยน้ำตาไหล กล่าวได้ว่าไม่มีครั้งใดที่ข้าพเจ้าจะมีความ เอิบอิ่มเอมใจและสบายใจที่ได้รับเหมือนครั้งนี้ในชีวิต ในขณะนั้นภาวะสงครามเอเชียบูรพา บีบบังคับให้ไทยเข้าสู้สงคราม ทำให้ สินค้าต่างๆขึ้นราคาแล้วก็ยารักษาโรคต่างๆราคาแพงขึ้นทุกวัน เฉพาะอย่างยิ่ง อะไรเขาเรียกเฉพาะอย่างยิ่งชนิดซัลฟาขึ้นราคามาก <laughs> ยาซัลฟาแก้ไข้นะเหมือนอย่างปัจจุบันเขาเรียกอะไรนะ พาราเดี๋ยวนี้พาราอันนั้นซัลฟาเมื่อก่อนนี้ ทำให้คนยากจนต้องเสียชีวิตเพราะ ป่วยเป็นโรค ปอดบวม ไม่ใช่น้อยส่วนมากก็เป็นเด็กที่น่าสงสารข้าพเจ้าจึงได้ซื้อยาไว้แจกจ่ายให้เป็นทานเป็น เมื่อผู้ป่วยมาขอและไม่ยอมขึ้นขาย ไม่ยอมซื้อขาย กำไร ไม่ยอมซื้อขายค้ากำไร และให้ตัวผู้ป่วยได้จริงๆนะให้ตัวผู้ป่วยได้จริงๆข้าพเจ้ายังคงไม่ลืมนึกถึงคำพยากรณ์ของอาจารย์ปะขาวนะยังไม่ถึงว่าคนคนนี้จะตายแบบผีไม่มีญาติจริงหรือไม่ญาติพี่น้องต้องติดตาม เหมือนกับคอยเตือนก้องอยู่ในหูว่าวันตายของข้าพเจ้าใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว มาตอนนี้เองข้าพเจ้ารู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกหวาดกลัวความตาย จิตใจ ไม่กังวลอะไรเลยข้าพเจ้า ไม่มีบุตร ที่จะต้องเป็นห่วง แม้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับกันมาเป็นสิบสิบปีแต่ก็ไม่มีวี่แวว ว่าจะมีบุตรด้วยกันภรรยาของข้าพเจ้าอ้อนวอนขอให้หาภรรยาอีกคนหนึ่งมีที่ไหนญาติพี่น้อง เมื่อสามีกับภรรยาคนที่อยู่ปัจจุบันไม่มีบุตรภรรยาอ้อนวอนให้ผัวไปมีเมียใหม่ <laughs> จะได้มีบุตรคงจะเป็นอย่างนั้นนะ ภรรยาของข้าพเจ้าอ้อนวอนขอให้ข้าพเจ้ามีอีกไปมีภรรยาอีก คนเพื่อสืบสกุลต่อไปข้าพเจ้าเห็นน้ำใจอันสูงส่งของภรรยาแต่ต้องปฏิเสธว่าสุดแต่บุญกรรมดีกว่า เขาก็ดีญาติพี่น้อง ผมมีคนรู้จักอีกคนหนึ่งเนี่ยสามีเขาทำงานอยู่รถไฟพิษณุโลกเนี่ยอย่าให้ผมออกชื่อเลยครับ ผมจะพูดดีไหมเนี่ย คือภรรยานะแกก็ว่าง่ายๆถ้า ผมไม่อยากจะพูดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่พูดญาติพี่น้องก็ไม่รู้ <laughs> ญาติพี่น้องจะไม่รู้ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นลูกศิษย์ผมบวชเนกขัมมะอยู่กับผมเนี่ยผมรู้จักชื่อหมดแล้ว แต่เดี๋ยวนี้หลายปีไม่เคยเจอกันเลย เขาบอกว่ามันมีความทุกข์เวลาสามีที่จะมา นอนด้วยก็แล้วกันผมจะให้พูดลึกไปถึงกันเลยนอนด้วยญาติพี่น้องรู้เองก็แล้วกันนะมานอนด้วยเขาก็เลยให้เงินสามีน่ะไปหาผู้หญิงคนใหม่ <laughs> เพราะว่าตัวเองมีความทุกข์ ถ้าสามีมานอนด้วยตัวเองมีความทุกข์ให้สามีไป หาผู้หญิงใหม่นะเขาพูดได้อย่างเต็มปากเขาคุยให้ผมฟังเลยนะครับผู้หญิงคนนี้นะผมรู้จักชื่อด้วยแต่ผมไม่บอก โอเคญาติพี่น้องอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เขาให้ สามีไปหาภรรยาใหม่เพื่อจะได้สืบตระกูลตลอดไปแต่ว่า สามีเขาก็บอกว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมไม่ต้องไปมีใหม่กันแล้วกันนะ แล้วจะมีแต่เวรแต่กรรมนะ แล้วแต่เวรแต่กรรมกันแล้วกันนะครับตามที่ เดี๋ยวเมื่อกี้ถึงไหนแล้วผมพูดอย่างอื่นไป แล้วก็ให้ ตามที่อาจารย์ปะขาวบอก ปะขาวเคยบอกข้าพเจ้าว่าจะต้องตายกลางถนนอย่าง ผีไม่มีญาติยังมองไม่เห็นเลยว่าจะเป็นไปได้ เพราะฐานะของข้าพเจ้าไม่ถึงแร่นแค้น เหตุใดจึงว่าจะมาตายอย่างผีไม่มีญาติ จึงข้องใจสงสัยนักแล้ว ยังบอกว่าการสะเดาะเคราะห์หรือการไถ่เคราะห์นั้นมันเป็นการช่วยกำลังใจเท่านั้น การจะช่วยให้ได้ก็จะต้องช่วยใจของตนเองคนอื่นยากที่จะช่วยเราได้ข้อนี้ข้าพเจ้าเห็นจริงเพราะ ที่ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือบุคคลต่างๆนั้นมันทำให้ข้าพเจ้าสบายใจอย่างประหลาด อย่างประหลาดก็แล้วกันญาติพี่น้องนะครับ หลังจากวันไปให้อาจารย์ประขาวทำนายแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้พยายามสร้างแต่ความดี ข้าพเจ้าทราบว่าการสร้างความดีนั้นเป็นผลช้า เห็นผลช้า ถ้าจะเปรียบการทำชั่วและผลที่จะได้เห็นนั้นเร็วกว่า และข้าพเจ้าก็ไม่นึกหวังต้องการจะตอบแทนความดีใดๆ ทั้งสิ้น สงครามทางเอเชียอุบัติเกิดขึ้นประมาณปีกว่า ฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดในพระนครวันแรก วันแรกที่ตึกแปดชั้น ถนนเยาวราช และสถานทูตเยอรมันในเวลากลางคืน ประชาชนในพระนครต่างก็ตื่นตกใจ เพราะไม่เคยประสบกับภัยทางอากาศมาก่อนเลย ต่างก็พยายามหนีภัยไปในที่ต่างๆ บ้างก็ไปต่างจังหวัดบ้าง ไปต่างจังหวัดบ้างก็ไปเพียงแค่ชานพระนคร ให้ห่างจากชุมชน แล้วก็จุดยุทธศาสตร์ ข้าพเจ้าเป็นห่วงยายโฉมกับหลานๆ นี่ ยายโฉมที่แกไปช่วยอยู่นะ แล้วก็ลูกสะใภ้ที่ข้าพเจ้าได้อุปการะมานั้น คิดว่าถ้าแกจะต้องการอพยพพวกเด็กๆ ก็จะช่วยเหลือ จึงได้บอกความประสงค์ให้แกทราบ แกก็ย้อนถามข้าพเจ้าว่า ท่านจะไปไหนคะ ข้าพเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าไม่ไป เพราะไม่มีเด็กเป็นห่วง แกบอกว่าแกก็ไม่ไปเหมือนกัน ข้าพเจ้าลบเล้าให้แกไป เพราะเป็นห่วงเด็กๆ จัดการหาที่อยู่อาศัยไม่ให้ลำบาก แกก็ไม่ยอม แกบอกว่า ท่านเป็นคนช่วยชีวิตให้ดิฉันพ้นความลำบาก ในเมื่อท่านไม่ไป ดิฉันและเด็กๆ ก็ไม่ยอมไปหรอกค่ะ พวกดิฉันไม่กลัว ท่านอยู่ได้ พวกดิฉันก็อยู่ได้ ข้าพเจ้าพยายามปลอบโยนแกอย่างไรแกก็ไม่ยอมไป ข้าพเจ้าก็จนใจ วันหนึ่งข้าพเจ้าจดจำได้ติดตาติดใจในชีวิตอย่างแม่นยำไม่ลืม วันนั้นถ้าจำไม่ผิดเป็นวันพระและเป็นวันสำคัญของชาติ